ไประวังนะเดี๋ยวตกน้ำนะ ไม่ต้องใช้ดีแพดไหมไม่ต้องใช้อะไรมั้ง ระวังระวัง โอ้โห
นิดเดียวตรงนั้น
เหยียบกลมเหยียบขี้กลม
แค่ตรงนั้นแหละ
สวยเลย
สวยดี ดึงด้านนี้ออก
โอเคเรียบร้อย สวัสดีตอนเที่ยงอ๋อตอนบ่ายๆครับ FC ทุกคนตอนนี้มาถ่าย นางแบบในทุ่งนาครับ <laughs> บรรยากาศจะประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับ พบกับ
สิมัก
หนุ่ม Keng Tung ครับผม
ไปเอาไฟหน้ารถพี่มาหน่อย
โอเคไล่เลยเฮ้ยมันไม่เห็นอ่ะ
ออกไปอีก ไม่เป็นไรโอเค
ต้องใกล้ๆนี่
เปิดให้สุดเปิดให้สุด
สุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วใช่ไหมอ่ะตั้งแนวตั้งแนวตั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่แนวตั้งแบบนี้
นี่
แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็คว่ำหน้าลง อย่าเข้าไปใกล้ออกมาอีก
มันไม่ได้แล้วต้องใส่ไม้หรือเปล่า
ได้นั่นแหละ
อะไรเหรอ
เอามือมากอดอกเอามือมากอดอกเอ้ยจับอกยกขึ้นมานิดนึง
เห็นไหมแค่นี้
เอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีก เอายกขึ้นนิดนึงสิมัก แป๊บนึงนะ เฮ้ยสวย
อะไรสวยจริงวะเฮ้ย
นะ
โอ้โหเรียบร้อยมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
แป๊บนึง นั่นแหละ
เห็นไหม
สิมักยกขึ้นอีกยกมือขึ้น
เห็นไหมที่เข้ามาได้เดี๋ยวตกนาเนี่ย
หนึ่งสอง
เห็นไหม
เอามือขึ้นอีกสิมัก
ไม่เห็นอะไรเลย ไปเข้าใกล้ๆอันนี้ก่อน
มาเดี๋ยวพี่จับเองเอาถอยไปสิมัก
มาพี่เข้าไปใกล้ๆ <laughs> เปิดอะไรอีกเปิดอีกให้สว่างอีก <laughs>
โอ้ยได้เหรอ
ทำได้สิ อันดับที่ฟุกอะไม่ธรรมดา ธรรมดาแล้วตึ้งเป็นไง สวยสวยสวยแสงไงมาไปเลย โอ้โหธรรมดา
มานี่มานี่
ยืนข้างบนนี่ก็ได้
นี่เก็บไปเลย
เก็บไว้เก็บไว้ ยืนตรงนี้
โอเคใส่หมวก
ใส่หมวก
แล้วกอดอก
โอ้โหเป็นไง โอ้โห สวยสวยสวย โอ้พี่สุดยอดเลยเฮ้ย หมู โอเค
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งอยู่นิดนึงก่อน เปิดไฟไหม ไม่เปิดก็ได้นะ
พี่อยากได้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า
โอเคเปิดเลย
ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แล้วส่องมา ตั้งแนวตั้งแนวตั้ง แผ่นหนาๆแผ่นหนาๆหันหน้ามาให้หน่อย
ตึก <laughs> โอเคเรียบร้อยหรือยัง ใกล้ใกล้ใกล้ ปิ้นออกมาหมดหรือเปล่าเนี่ย
หันตัวไปหาพี่
เป็นไงเป็นไงรู้สึกยังไงมาพิเศษหน่อย ไปต่อแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วครับไม่ทันนะครับ
พอพอพอ
โอ้โหสปารีตอนบายบายครับ โอ้นี่ตะวันออกแล้วเย้ อ้าวไม่มีเวลาเราไปถ่ายก่อนดีไหม แสงพอดีเลยเดี๋ยวไว้ค่อยไป
ข้างบนก็
อ๋อได้เลยครับ วันนี้ถือว่ามา เป็นทางการพอดีเลยนะครับทันเวลาเลยห้ามนั้นไม่ได้ แสงสวยๆแบบนี้เลยพี่กุ๊ก
พระธาตุจอมลอยใช่ไหม
ใช่ครับผม
พระธาตุจอมลอย
พระราชจอมลอยที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด กินกินกิน กำกันเอาไว้ก็ล่าถาดกันแน่ที่ปอกวัน กินก็หวานหวานกันพิเศษกันมาแน่
หวานดิ
โอ้ของฝากให้ดอกพี่น้องกันที่นี่
โอ้นี่พระอาทิตย์ตกนู่น ให้เห็นโอ้มันมาอยู่พระอาทิตย์ตกด้วยตกนิดเดียวเลย
โอ้ยพระอาทิตย์ตกแล้วมันไม่ได้มืดเลย
ผมมืดเลยเหรอ
<laughs> มันไม่เหมือนที่อื่นเนี่ยตกไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เราต้องรีบถ่ายใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไปถวายตังค์นิดหนึ่งขอให้ผมรวยๆเด้อ ทำไงวะ <laughs> ตู้เงินอยู่ทางนี้ผมน่ะต้อง ขึ้นทางนี้แหละ สวัสดีครับ FC ทุกคนที่ได้เห็นนี่คือพระธาตุจอมลอยโซมคล้ายจะเป็นหมู่ นะครับพระธาตุนี้นะครับ ก็มีเกศาพระพุทธเจ้านะครับ ประมาณอยู่4 เซนครับ ดีครับ โอเคพี่กุ๊กไก่โอเคเวลาไม่ค่อยมากนะครับเราต้องรีบถ่ายแล้วก็ ไปต้องไปถ่ายพระอาทิตย์ตกครับ แห่งพระจอมลอยแห่งนคร Keng Tung ครับ สั่นนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ไม่กันสั่นเลย เราตามชมไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยไปเที่ยวตามที แดนเจลาลาตัวจริงแล้วไปเลยพระอาทิตย์ตกแล้ว
ใส่เสื้อเนาะ
ใส่ได้ แดงเลย จะทันหรือเปล่านะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ น้องกำลังจะเป็นเสื้อใส่หมวกที่รับปริญญาแห่งนคร Keng Tung สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็มีป้าเขามาขายข้าวแรงเพลินนะครับแห่งวัดโงกของเรานะครับ นี่ครับ <laughs> สุดรับปริญญาของน้องสีเดินนะโอ้โห สุดยอดเลย ต้องช่วย จบ เรียบร้อยมัดต้อง นี่ไงที่มัดคล้ายๆกับมัดเตยเลย <laughs> ซูเปอร์วูแมนครับนี่ครับ โอ้โหโคตรสวย พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่ง Keng Tung นะพี่กุ๊กไก่พี่กุ๊กไก่อยากได้อะไรขอเลย ขอที่พระธาตุนี่นะ อยากรวยๆอยากมีแฟนกี่คนก็ขอไปเลย โอ้อุ้ยฝนกำลังจะตกหรือเปล่าเนี่ยข้างบน โอ้โหท้องฟ้าสวยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ FC Seem Hug รักเธอ นี่สักรูปหนึ่งพระอาทิตย์สวยมากเลย โอ้ครับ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 ถือไว้ จำนำข้าวแรงเพลิน <laughs> อาจจะทันหรือเปล่า
ขยับมาหาพี่หน่อย
มาใกล้ๆหน่อย
ใส่หมวกด้วย
โอ้โหมานี่จะได้เป็นนายพลจอมใหญ่นะเนี่ยถ้าจอมลอยไม่ธรรมดานะ
เป็นร้านสุดท้าย ฟ้าสวยมากเลย
ยอดวิวขึ้นก็พอแล้วเหรอ
พี่มัดผมขอไฟส่องเข้าไปหน้าหน่อย
ใครอยู่ไหน
เนี่ยข้างหลังผม
ไปเลย เปิดให้ตรงดู ถึง
เดินมาหาพี่หน่อย
ข้างบนเหรอ
ข้างบน เดินมาอีก คุณนักถอยอีกครับถอย
ทำไม
ไปอีกครับอีก อีกนึงถอย
ถอยทางหลังนี่
โอเคพอ
งามเว้ย โมโมไม่ธรรมดาเว้ย
แป๊บนึงนะค้างก่อน โอเคค้างไว้ก่อนนะ ค้างไว้ก่อนนะเดี๋ยว โอเค
ปาด งามจะเตะไป พระอาทิตย์ตกแล้วพี่ เฮ้ยอันนี้ไม่สำคัญเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกไม่ได้ถ่าย
ฟ้าข้างหลังอะเห็นเมฆมันสวย
ไปก่อนไปก่อนไปถ่ายพระอาทิตย์ตกก่อน
พระอาทิตย์ตกใช่ไหม
นี่ไงที่นี่ก็ได้อยู่ ส่งผมไปมาก็ลังคุณ ฮะ ตึกน้ำโกตะวันที่โตนี่แค่นิ้วเนี่ยมาเว้ย กำกำกำ เอ้ยกำกำแต่ถ่ายนี่กูมันตกกันตั้งนะ กุ๊กรีบเข้ารีบเข้า กำมาจ่ายกับว่า2 ปางใช้ไว้หาบาทแน่ อ้าวมันถึงคนหวานเดียวกันก็นี่ที่จอยกันแง่ โอ้ถ้าทุ่งนาเขียวนี่พี่ นิดเดียว คิดว่าจะได้ไม่ถึงก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกแล้วนะ ก็ได้เห็นอยู่เดี๋ยวเข้าไปถ่ายไปจับตะวันตกเลย จับเลยจับเลย ให้ตรง โอ้งามของจริงเว้ยใกล้ๆสวรรค์ ถ่ายตรงไหน ไม่ต้องใช้ไฟแล้วมั้ง
ต้อง ที่รีเฟก
มีอะไรดีเพจอีกไหม อันนี้ไม่เอาใช่ไหมไฟ รีเพจเปิดแล้วก็ ตั้งกล้องก่อน โอ้ ประมาณ
โอเค
ไหน เห็นไหม เห็นหน้าไหม ได้แล้ว
โอ้โหสวยมากหนึ่งสอง
เฮ้ยสิเกกับมือตุ้มตะวันเด้อ
แป๊บนึง
นี่ นี่
นี่ เอาแมวออกไปได้ไหม
กินให้เมียวะ กินให้ แมว
เออ แม่งใช้ไม้ดีไม่ได้
เฮ้ยนั่งตรงนั้นได้ไหมนั่งตรงนั้น
เกาะเดี๋ยวยังไม่สวยตรงเนี้ยสวย
เกาะตรงนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ แล้วให้เห็นเลย
ขอหน้าชัดๆหน่อยแต่ว่าแสง
มันเสียงหายไปไหน ได้แล้วนะ เปิดไฟดีไหม เปิดไฟใส่ที่เนี่ยไปนะ
ถอยหลังนิดนึง
ยากไหม
เอาไฟดีกว่า เอาไฟดีกว่า
มันจะตกแล้วเร็ว
โอ้ย จะเอาดวงใหญ่กว่านี้พี่ก็ทำให้ได้
ได้เปล่า
เอามายืน ที่เดิมอ่ะ
ที่เริ่มนะ
ๆเสียงฟ้าไง
โอ้โห นี่นะ ไม่หรอก
หรือว่าตัดออกก่อน
เอาโกโปรออกหน่อยนึง
ได้นี่ไง
อยากตดอ่ะ
โอ้เจ๋งเลยท่านี่วะ
หันอีกนิดนึง
ได้ยังวะ
โอ้ไม่ทันแล้วท่าที่ตกพอดีเลย
มันไม่ติดพระอาทิตย์เลยนะ
อ้าว
พระอาทิตย์มันไอ้นี่ไงหน้าสีรถมันมืดไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้ไม่ทันแล้ว
เร็วๆสิ
โอ้สวยสวย
พี่
เรามาเพื่ออัน้นี้นะ
ได
เอามือตุ้งเลยนะ
เดี๋ยวอ่ะ
ยังไงวะเนี่ย
นั่นแหละ
มีเฟรดด้วย
เอาออก กล้องออกอีก
เดี๋ยวเร็ว
ผมว่าน่าจะขึ้นทางนี้รีบขึ้นได้ขึ้นตรงนี้แล้วก็ถ่ายวิวทุ่งนาพี่ นั่งเลยไป ขึ้
มันไม่ค่อยสวยอ่ะ
นก่อน พี่ว่าขึ้นยังไง
มันไม่เห็นมันไม่มี
นี่ไง
อ่ะยืนนี่หันหลังหันหน้ามาพี่
ลองขึ้นดูสวยจริงนี่ไง
หันหน้ามาหาพี่หันหน้ามาหาพี่ หันหน้ามาหาพี่
โอ้นี่วิวเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
เจอที่ภูเขาแล้วใช่ไหม เนี่ยต้องตั้งไอ้เนี่ย
เฮ้ยจบแล้วพี่จบแล้ว
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
พี่ไม่มีแล้ว แสง
นี่ขนาดรีบแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้แล้วจบปอดีดิว
โอ้ยตกเร็วมากอ่ะ
เดี๋ยวมากไงผมบอกแล้วมันไม่ทัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอา ตอนอาทิตย์มาทันเลย ให้เห็นแสงสีทองก่อน
Seem Hug ร้องไห้แล้วนะ
มันไม่เหมือนเดิม
สีพักร้องไห้เลย
อยากร้องไห้ว่ะเอ้ย แสงมันตกไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่ทางในคอมได้ เอาไฟเข้าไปเลย
จับโกโปร
เออ โอเค สวยสวย
ได้ยัง
ยืนไว้นะยืนไว้
ยินไหมเหรอ แสบตา
มานี่มานี่เอา Seem Hug ถอยมาสีเริ่มมายืนตรงขอบนี้นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
นี่เหรอ
เอารีเฟกถอยหลังหน่อย
พระอาทิตย์ตกไปนะครับตะกี้นะครับ
นี่เหรอ
ก็ฟ้ายังเป็นสีส้มอยู่นะครับก็พอดีพอดีเลยนะครับ สำหรับแอปซีที่ติดตามและเป็นกำลังใจแมวด้วยนะครับ
แมวแย่งสี
ว่าไง
ยืนไว้
จับแมวไหมเล่นแมวไหม นี่มาแล้ว <laughs> คิดว่ามีขนมไงไม่ได้เอาขนมมาให้แมว เปิดขนม
โอเคไปถ่ายมุมฝั่งนู้น
โอเคจบเลย
ถ่ายมุมฝั่งนู้น
เรียบร้อย นี่เพจ
พี่เข้าใจแล้วว่าทำไม
เบื้องหลังตากล้องนะครับ ถ่าย ชีวิตติดตามเป็นกำลังใจของพวกเรานะครับ สำหรับที่ใครที่มา Keng Tung นะครับ โอ้โหสวยสวยสวย
ไฟดวงที่สามไฟดวงที่สาม
วันที่3
ไฟนี้
ความสูงพี่กุ๊กครับ
หันหลังหันหลังให้กำแพง
แมวมาอีกแล้ว
มาจับมือมาจับมือมาจับกำแพงไว้สองอัน
ไม่ต้องจับใครหรอก
ขยับมาหน้าดวงไฟ
ติดนิด
ขยับ นั่งนั่ง นั่ง นั่งยังไงก็ได้
ยังได้พื้นนั่นน่ะ
ตรงกลางเลยที่พื้นเลย เออ
เอาใส่เกือบนั่งก็ได้
นั่งพับเพียบก็ได้มาแล้วก็หัวมาหู
ให้เห็นขาไม่ได้ โอ้รวมอากาศเยอะมากเลย
นั่ง
สวยจริงๆครับอยู่ที่นี่ครับ มาพี่กุ๊กถ่ายพี่กุ๊กสักรูปหนึ่ง
ใส่หัวใส่หัวจับแบบนี้ จับสองมือ เนี่ยถ่ายวิว อันนี้ มายืนตรงนี้
มาเลยสองคน พระเอก กับนางเอกเราไปกินข้าวแมงฟืนโอ้ยไปที่ไหนก็เจอแมวเนาะวันนี้เนาะ
ตัวมาให้
<laughs> เข้ากล้องเราตลอดเลย
ตัวมาให้
พี่กุ๊กเหมาสัก2 จานเลย พอหา500จานนั่นแหละ เกิน โอ้โหสวยจริงเลยให้วันนี้โอ้ยมีเยอะอยู่ มันมืดนิดหน่อยข้างในสาธุ
ถ่ายรูป โอ้โห เนี่ยครับเยอะ
สีข้างในนี่
อยู่เด้อ คุณมาเรียนผมใจนะ
ไปก่อน
เฮ้
ไปสิครับ ตั้ง
ต้องกินด้วยกันจะได้ถ่าย
อ๋อจะกินตอนถ่ายครับ
ถ้างั้นก็ต้องเก็บสิ
เอาเก็บเลยเก็บชุดเลย
เก็บเลย
ไปเก็บข้างบน
มาเก็บข้างบนดีกว่ามา
ที่ที่พี่ชอบที่สุดตั้งแต่ไปถ่ายมาคือชอบตอนที่ทุ่งหญ้า สวนสับปะรดอ่ะ
อ๋อ
มันสีส้มภูเขาสวย
เอาพี่กินร้านไหนเอ่ย
แล้วแต่เลย
เหมือนกันเนี่ยก่ะ
คนละร้านเลย